ซิมปันสุขส่งต่อความสุขได้ทุกวัน รู้ไหมทำไม เพราะเรามีศูนย์บริการออนไลน์ที่ทำทุกอย่าง ง่ายๆแค่ปลายนิ้วทำที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นลงทะเบียนซิม เติมเงิน ซื้อแพ็กเกจอินเทอร์เน็ต ร้านค้าออนไลน์ที่มีกระจายอยู่ทั่วประเทศ และการทำธุรกรรมต่างๆ คุณพร้อมหรือยังคะ ที่จะมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเรา เริ่มต้นง่ายๆได้ที่ simk4.com โครงการซิมปันสุข สร้างงานสร้างอาชีพให้กับคนไทยค่ะ
เป็นโครงการเปิดรับสมัครดีลเลอร์ออนไลน์ของค่ายมือถือฟิลเทเลคอม ค่ายน้องใหม่ของคนไทยที่ตอนนี้กำลังมาแรง บริหารงานโดยบริษัท K4 Communication โดยดีลเลอร์จะได้รับส่วนแบ่งการตลาดสูงถึง 20-50%เลยนะคะ โครงการนี้เปิดโอกาสให้คนไทยมีโอกาสสร้างรายได้จากธุรกิจโทรคมนาคม และมีรายได้แบบไร้ขีดจำกัด ซิมปันสุขไม่ใช่แค่ซิม แต่ช่วยสร้างงานสร้างอาชีพให้กับคนไทยได้ค่ะ ทำไมต้องเปิดรับสมัครตัวแทนขายออนไลน์แบบดิจิตอลแพลตฟอร์ม 100% เพราะดีลเลอร์ออนไลน์ของฟิลเทเลคอมไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้านค่ะ ไม่ต้องใช้เงินทุนมากมายในการเปิดดีลเลอร์ และไม่ต้องสต็อกสินค้า สามารถจัดการทุกอย่างผ่านโมเดลของบริษัทแบบออนไลน์ 100% ทุกคนที่สนใจก็สามารถเป็นดีลเลอร์โครงการซิมปันสุขได้ และมีรายได้เหมือนกับเป็นเจ้าของเครือข่ายผู้ให้สัญญาณโทรศัพท์เคลื่อนที่ โดยไม่ต้องใช้เงินทุนมหาศาล ปัจจุบันร้านค้าส่วนใหญ่จะปรับมาเป็นรูปแบบออนไลน์กันมากขึ้น เรามาดูความสะดวกสบายของดีลเลอร์รูปแบบออนไลน์กันค่ะ
ซิมปันสุขส่งต่อความสุขได้ทุกวัน รู้ไหมทำไม เพราะเรามีศูนย์บริการออนไลน์ ที่ทำทุกอย่างได้ง่าย ๆ แค่ปลายนิ้ว อยู่ที่ไหน เมื่อไหร่ ก็ทำได้ ไม่ว่าจะเป็นการลงทะเบียนซิม เติมเงิน ซื้อแพ็กเกจ ระบบร้านค้าออนไลน์ที่มีอยู่ทั่วประเทศ และการทำธุรกรรมทางการเงินต่างๆ คุณพร้อมหรือยังที่จะมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรา
เคล็ดลับในการเป็นแม่ค้าออนไลน์นะคะ คือ ข้อเดียวเลยค่ะ อินเทอร์เน็ตต้องแรงนะคะ ฝากคลื่นใหม่สายเลือดไทยไว้ด้วยนะคะ